สวยขนาดนี้ Raptor ทรงนี้นะคะ ต้องเอามาจัดที่ Step 9 มีแต่ของแต่งที่แบบว่าเตะตามากๆจริง บันไดไฟฟ้านะคะ นี่จะมีแอปให้ดาวน์โหลดแบบนี้นะคะของทาง Hummer
สวัสดีครับผมช่างเนม Step9 นะครับ
อาจจะอิงเสียนายบัต
ลูกค้าก็จองคิวมาจากเพจนะครับ
ลูกค้าจองคิวโมปีเพจบัต
นี่ก็ เอา Raptor นะครับ Next Gen นะครับ V6 มาแต่งนะครับ
ให้ลูกค้าอยู่FORD Raptor Next-GEN เครื่อง V6 มาแต่งทรงอเมริกา
ก็จะมีเป็นล้อขอบ 22 นะครับ HOSTILE ล้อแท้นะครับ
บัตรกองก็กองคันหกไทยครับขอ22บัตร
ยางก็จะเป็น AMP นะครับ 33 12.5 R22 นะครับตัวนี้ครับเป็นดอก ATA
ยางก็กันยางคันแอมบัตรขอ33 12.5ขอ22บาทดอก M ATA ครับ
แล้วก็รถนะครับก็ ยกจัดทรงแต่งซุ้มนะครับ
รถก็ ลื้อจะทรงแต่งซุ้มพองบัตร
นะครับก็เสริมด้วยปีกนกนะครับ
บัตรเสริมพองปีโนพองบัตร
เป็นปีกนกปรับองศา
บัตรเกิดปีโนปราซาบัตร
ของ Sun นะครับตัวนี้
บัตรคันสั้น
แล้วก็เสริมด้วยบันไดไฟฟ้านะครับ Hummer นะครับ
บัตร ลูกค้าหรือยัวเจเนอเรไฟฟ้าของ
ตัวนี้ดีเลยนะครับ เป็นตัว RGB
บัตรแต่เจเนอเรนี้เป็นของ RGB แบบตัวเมียนพลึงวางตัวนี้
คือ ตรงนี้ครับถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นแถบสีครับ
บัตรเจ็บรวยดิเด็กเบอร์โมไม่เป็นเมียนพลึงรวดไปแล้ว
จะเป็นไฟ นะครับ บันไดสั่งงานผ่านแอปโทรศัพท์ได้นะครับ
บัตรนี้เจเนอเรนี้สามารถเบอร์ผ่านโทรศัพท์บ้านบัตร
หรือใช้งานผ่านโทรศัพท์นั่นแหละครับ สามารถกดโทรศัพท์ได้นะครับ
เบอร์น้องโทรศัพท์บ้านหรือซีน้องโทรศัพท์บ้านบัตร
อันนี้ก็จะเป็นขาบันไดนะครับ
อันนี้
ของฮัมเมอร์
ก็จึงเจเนอเรคันแฮมเมอร์บัตร
ก็เดี๋ยว จะทำการติดตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวรอชมตอนติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ จำได้ติดตั้งเพลทหน่อยบัตร
โอเคครับก็ สำหรับ Raptor คันนี้นะครับ
บัตร ได้ Raptor บัตร
ก็ตอนแรกลูกค้าก็มาจองคิวไว้
เราได้ลูกค้า
ดูล้อยาง
เราได้
สรุปก็เลือกเป็นล้อ HOSTILE ครับ
ก็ลูกค้าจองคิวจองกองยางตู้โยกองเทลูกค้าบัตร
ล้อถ่ายขอบ22ครับกว้าง10นิ้วลบ25
บาทขอบ22บาทกว้าง10นิ้วลบ25บาท บาทมือเบรก
ก็ชุดนี้ก็จะเป็นเบรก 20Z
บาทชุดนี้ก็เบรก20เซนบาท
ของแท้นะครับตัวนี้รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งาน
บาท นี่บอกเท่รับประกันตลอดใช้การเลยบาท
ตอนแรก ลูกค้าเบรกอยากได้เป็นสีดำ แต่ลูกค้าไม่ได้จองไว้
เราได้ลูกค้าจะบานเบรกสีเมาแต่ลูกค้าบานจองตู้
ก็ที่ร้านมีอยู่ก็ตอนนี้ก็มีเป็นสีเขียว
บาทตอนแรกอีเรียนเมียนก็เมียนแต่สีคิว
ลูกค้าก็ไม่มีเวลาก็เลย ต้องโดนเป็นสีเขียวไปครับ
ก็ลูกค้าสเวียนวิเลียก็เลยอยู่สีคิวตัวเลย
ส่วนเบรกอะที่ร้านก็มี ให้เลือกหลายรุ่นครับแต่ถ้าให้ดีก็แนะนำ จองเข้ามาดีกว่าครับจองมันจะเลือกสีเลือกอะไรได้ด้วย
อีเรียนก็เมียนเจริญรุ่นบัตรบอจงในนามว่าออยโมจองออยจองตัวเลยบานเวียนบานระบอเลย
แต่ถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยเปลี่ยนใจใส่กระด้านหันก็ มันจะได้สีที่มี
บอโมก็บอมบานจองโมก็บอมคืนจองบานก็ เวียก็มันน้องมันบานสี่ต้องจองบาน
ถ้าให้ดีก็แนะนำครับจองเข้ามา
บัตรแนะนำออยจองโมเลย
ส่วนนี้ก็หน้าก็เป็น6 pot ครับหลัง4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้า
บัตรไข่โมก็ไข่โมก็ปลาโมก็เกิด6 พอร์ตไข่ร้อยก็4 พอร์ตพร้อมเบรกไดไฟฟ้าบัตร
จานไฮคาร์บอนครับขาจับสายถักครบ
จานก็จานไฮคาร์บอนบัตรจานพงคาจับพงทรายไว้ครบ
แล้วก็ รับประกันดูแลหลังการขายให้ตลอดอายุการใช้งานด้วยครับ
บัตรก็ รับประกันบัตรตลอดการใช้งานเลยบัตร
แล้วก็คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมก็คือ ยกหน้าขึ้น1 นิ้ว ใส่ก็ลองแล้วก็เพิ่มเป็นปีกนก
ลูกค้าก็เพิ่มว่าเพิ่มปีกนกหรือเพิ่มเรดมานิ้วบัตร
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปรอชมหลังติดตั้งเสร็จอีกทีนึง
ประมาณนี้บัตรไปจำมือตอนกรณีตั้งบัตร จึงมั่ว
ถ้าควีนคู่หน้าอยู่ 22,500 ครับ ถ้ารถใส่ขาออฟโรดเอาผมแนะนำเป็น Stat มันจะถูกกว่า แกนจะสไลด์สูง เข้ายังไม่ทนตกยาง บาท ตอนนั้นตัดยางแค่นี้400 ส่วนมาเรียนสามตัวโวเวียนแบบตัดแยกกัน แล้วก็ข้อดี
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Step9 นะคะ วันนี้เดี๋ยวเตี้ยมจะพามาชมนะคะ สวยขนาดนี้ Raptor ทรงนี้นะคะ ต้องเอามาจัดที่ Step9 อ่ะดูกันเลยหน้าเสมอหลังนะคะ คันนี้ยกเฉพาะด้านหน้า ให้ดูทรงข้างๆก่อนเลย เปิดตัวมาก็หล่อแล้วนะคะ คันนี้แต่งเต็มครบหมดนะ ล้อยาง เบรกนะคะ บันไดไฟฟ้า มีแต่ของแต่งที่แบบว่าเตะตามากๆจริงๆมาเริ่มต้นกันที่ล้อเลยนะคะ HOSTILE H113 สเปค 22 กว้าง 10 นะคะ Offset -25 นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้ยื่นเยอะมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นสเปคกว้าง 10 นะคะ ส่วนยางมาดูกัน ดูลายยางกัน เป็น AMP ATA นะคะ 33 12.5 ขอบ 22 นะคะ ตัวนี้อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูต่อกันที่เบรกนะคะ นี่เลย เบรกนะคะ ชุดนี้เป็น 20Z นะคะ หน้า 6 pot หลัง 4 pot นะ จานหน้า 410 จานหลัง 400 นะคะ นี่ ก็จะออกมาหล่อแบบนี้เลย สีเบรกโดดเด่นมากนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นี่ เราดูแลให้เรียบร้อยตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ไฟไม่โชว์นะคะอ่ะ แล้วก็มาดูกันที่ <coughs> ขอโทษค่ะ บันไดไฟฟ้านะคะ นี่ จะมีแอปให้ดาวน์โหลดแบบนี้นะคะ ของทาง Hummer ดู เลือกสีได้ อันนี้เราเลือกเป็นสีแบบเรนโบว์นะคะ เราเลือกสีชมพูอย่างเดียว สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบ แฟลชเป็นวิ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค
Okay.
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเลย ถ้าเราเปิดหน้าแอปไว้ระหว่างที่เราขับรถ เพราะฉะนั้นเราขับรถเราก็ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์นะ เราเปิดไว้นะคะ เราก็จะสามารถโชว์ให้ไฟมันขึ้นแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวให้รถเดินหน้าให้ดู หรือให้คนข้างๆคอยเปลี่ยนสีก็ได้นะ นี่นะคะอ่ะขับเดินหน้าไปอีกค่ะ ไฟก็จะโชว์แบบนี้ตลอดเลยนะคะ สวยงามมาก มีให้เลือกหลายสีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากแบบโดดเด่นบนท้องถนนแบบนี้นะ ต้องจัดนะคะ บันไดไฟฟ้า HAMER ตอนนี้ตอนแรกมีผลิตมาสำหรับ Ford Next Gen เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ Revo ก็มีทำ D-Max ก็มีทำแล้วนะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาหาเลยค่ะ เดี๋ยวสั่งของไว้ให้นะคะ อยากหล่ออยากเท่แบบนี้ต้องมีแล้วนะคะเดี๋ยวพาชมรอบคันกันนะคะ ให้ดูรอบๆกันเลย นี่ ภาพรวมนะคะสำหรับ Raptor คันนี้ บันไดถ้าเปิดไว้ก็จะติดตลอดนะคะ โอเค ใครมีคำถามตรงไหนนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาตอบให้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ